แยกผ้านะคะ ก็พวกยีนกับเสื้อสีน้ำเงินน้ำเงินพวกนี้ก็ซักรวมกันได้ แล้วก็พวกสีขาวๆซักรวมไม่ได้นะคะ อันนี้ก็มีขอบสีน้ำเงินน้ำเงินอยู่ แต่ยังไงมันก็ขาวเยอะอยู่ดี ก็เรียกเป็นขาว และก็เสื้อชั้นในก็ต้องแยก แล้วก็ถุงเท้าก็ต้องแยกนะคะ ทุกอย่างก็ต้องแยกไปหมดเลย ได้ สวัสดีค่ะชาวโลกวันนี้พี่ก็จะมาอธิบายวิธีการ ซักเสื้อผ้านะคะ อย่างแรกเตรียมน้ำ ต่อไปเอาผ้าที่ชุบน้ำหมาดๆนิดหน่อย ก็มาขัดถูตรงที่มันด่างๆดำๆนะคะเพื่อให้มันสะอาด ก่อนแล้วค่อย ทำอย่างอื่นเลย เราก็ต้องใส่น้ำเนี่ยซักผ้าลงไปนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งฝาครึ่งฝาหรือว่าหนึ่งฝานี่แหละอ่ะหวานลงไปเลย ใส่ให้หมดเลยค่ะ ใส่ให้หมดนะคะพี่พิมพี่พิมไม่อยากเสียดาย ถ้าใคร คนดูได้ก็ แล้วก็เอามือตีให้เกิดฟองนะคะ พี่พิมอยากให้มันมีฟองเยอะๆค่ะ แล้วก็เอาผ้าแช่ลงไป ตามจริงแล้วพี่ก็อยากใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเหมือนกันนะคะ เร็วๆอะค่ะ แต่ว่าก็ต้องทนรอค่ะ เรียบร้อย หมายถึงเรียบร้อยหมายถึงฟองขยี้เลยนะคะ ขยี้เลย ขยี้เริ่มต้นจากปกคอเสื้อนะ เพราะว่ามันจะเหลืองๆ เห็นไหม เหลืองเลย อ่ะขยี้เลย อ่ะแล้วก็ไปถึง แขนนะคะทุกคน ก็ไปถึงนี้ ขยี้ไปเลย ขยี้แรงขยี้ที่เบาเราได้ตามใจชอบเลยนะคะ หรือว่าจะขยี้เหวี่ยงก็ได้ตามใจชอบเลยค่ะ ก็ดูผ้าด้วยนะคะ อ่ะแต่อย่างหนึ่งที่ห้ามขยี้เลยนะ คืออย่าขยี้ใจเรานะคะ ถุงเท้าเราควรจะขยี้แรงกว่าแล้วก็แช่นานกว่านะคะเพราะมันสกปรกแต่ว่าปกติพี่ไม่ค่อยโยนกับเคยซักผ้านี่แหละค่ะ ง่ายดีบ้านใครเป็นแบบนั้นบ้างคอมเมนต์มาเลย เสร็จ น้ำยาปรับผ้านุ่มได้เลยในส่วนของน้ำยาปรับผ้านุ่มวันนี้ขอนำเสนอดาวนี่ค่ะ อันนี้ไม่นับค่าโฆษณานะคะ เริ่มยังเลย
อ่ะไป พอแล้วมั้ง
ไม่พอ โอ๊ย
โอเคได้เยอะละ อ่ะ
แต่เราบีบมานานแสนนานเลยนะ ล้างให้ เราก็จะล้างให้สะอาดเลยนะคะอันนี้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ไอ้เสื้อเด็กไม่ค่อยใส่นะคะเพราะว่ามันนุ่มอยู่แล้วแต่ว่าพิมชอบผ้านุ่มๆก็เลยใส่ นุ่มลื่นๆแต่ไปก็อีกสักหน่อยก็แล้วกัน
พอแล้ว พอแล้ว
เดี๋ยวพี่พีก็จะทิ้งไว้ 10-15 นาทีก่อนนะคะแล้วค่อยเราจะไปหลั่นล้าจิงกาเบลก่อนแล้วค่อยกลับมานะคะ พี่เฮียเลยเอ้ยไม่ใช่ 20 minutes เนี่ย เลเซอร์ต่างหากด้วย อ่ะแล้วก็จะเทน้ำออกเลยจ้า แล้วก็ล้างน้ำต่ออีกสักหนึ่ง 3-4 รอบนะคะ เริ่ม น้ำแรก แล้วเราก็ผ่านมาจนถึงน้ำสามนะคะพ่อแม่พี่น้อง โยนลงไปเลยไม่เป็นไร หอมมากทุกคนมาถึงเวลาอบแล้วเอ้ยครูไม่ให้อบครูให้ตาก มีพัสดุ มีแดดมีพักๆแล้วก็ฝนตกเป็นชุกๆนะคะ สวัสดี ถ้าอย่างเราก็ต้องเรียบร้อยเรียบร้อยเหมือนผ้ายับๆที่พับไว้ อ่ะ ทุกคน มาพับกันเถอะ ก็ตรงนี้นะพับดูนะคะพับพับพับอย่างไร พับ วาง แล้วก็วางอ่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคนนะ เริ่มใหม่ให้หมดเลยไหม
ไม่